อ่าใครจะช่วยพ่อโคแม่โคสักห้าบาทสิบบาทช่วยชีวิตเขาเหรอ เอาเข้าไปช่วยกันได้เลยนะ มาร่วมทำบุญต่อเรามาก่อบุญใหม่กัน
ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาเที่ยวงานวัดนะครับ งานวัดเกาะเกียงนะครับ
ลองศพผู้ยากไร้เนาะ
หมู่ที่ห้านะครับตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัด
จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ จะไม่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยก็โรงศพผู้ยากไร้
ปทุมธานี นะครับ วัดเกาะเกียงนี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัย
ทำก็เคาะเคาะเคาะทั้งสามทีสิ
รัชกาลที่สาม
มันจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
นะครับ ก่อร่างสร้างมาก็ร่วมสองร้อยปีนะฮะมีหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่
มาทำบุญใหญ่มาก่อบุญใหม่กันเนาะ
ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถนะครับ
อ่ะมาช่วย ถ่ายชีวิตเขาละ
อ่าวันนี้เรามาดูงานปิด
พ่อโคแม่โคเนี้ย
ทองลูกนิมิตนะครับปิดทองลูกนิมิต
เขาถูกจะฆ่าแล้วโรงงานฆ่าสัตว์จะฆ่าเขาแล้ว
หลังจากที่เราเคยนำเสนอเรื่องราวของการวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อ
พอดีมาเจอพ่อกำนันไปถ่ายมาเนี้ย
วันที่ ยี่สิบสามธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่ะเรามาร่วมกันจ้า
นะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ
เรามาทำบุญต่อแล้วเรามาก่อบุญใหญ่กัน
ว่า งานวัดเขาเป็นยังไงนะครับแต่นี่ไม่ใช่
มาทำบุญใส่ตัวเป็นรั้วป้องกันโควิดกันละเนาะ
งานวัดประเพณีมอญแท้ๆนะครับไม่ใช่มอญ
อ่า
นะถึงถึงวันนี้จะเป็นวัดมอญแต่เราเรา
ใครจะร่วมทำบุญทำกุศลละ
เราจัดเป็นประเพณีสมัยใหม่
ไม่ว่าจะเป็นหล่อพระ
นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าเส้น
เออก็แค่เขียนที่แผ่นดวงโภคทรัพย์ เออใครจะหล่อพระ
เส้นทางนี้เข้าสู่พระอุโบสถนะครับ
เขียนที่แผ่นดวงโภคทรัพย์
เดินเข้าสู่พระอุโบสถก็จะเห็น นะครับมี
เออ
ต้นพระป่ามีกองทุนกองบุญต่างๆนะครับ
มาร่วมทำร่วมทำกัน
ด้านหลังผมเนี่ยก็จะมีการปล่อยโคปล่อยกระบือนะครับตอนนี้ก็จะเป็น
มาทำบุญต่อแล้วเรามาก่อบุญใหม่ อาถ่ายชีวิต
การบรรจุพระเครื่อง
โคกระบือกัน
นะครับการบรรจุพระเครื่องการหล่อพระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีเห็น
ถ่ายชีวิตโคกระบือกันละ
ประเพณี
มาทำบุญต่อแล้วเรามาก่อบุญใหม่
การ จุดเทียนลอยเทียนนะครับ ก็เทียนสีประจำวันนะครับเราก็จะมอง
สร้างบุญใส่ตัวแต่รั้วป้องกันโควิดละเนาะ
ดูช็อตนะฮะว่าตอนนี้
เออ
นะฮะยังไงเป็นยังไงนะครับ
มาทำไว้เนาะมาสร้างบุญต่อมาก่อบุญใหญ่กัน
ก็จัดแบบสมัยใหม่นะครับ ถ้ามอญแท้ๆนี่น่าจะที่วัดตะพังกำลังจัดแบบมอญแท้ๆผมก็ยังไม่ได้เคยไปชมเหมือนกัน
มาสร้างบุญไว้มาทำกันไว้เนาะ บุญที่เราทำมันจะตามติดเลยเนาะ
นะครับก็จัดในช่วงจีนนี้
บุญจะเป็นมิตรทุกเช้าค่ำบุญจะส่งเสริมจงรีบทำบุญจะทำให้สุขทุกเวลาแล้วเนาะ
นะครับก็จะมีการทำบุญต่างๆนะครับ อันนี้กระเบื้องมุงหลังคา
ใครจะร่วมรอพระ ด้านซ้ายมือนี่เลยเนาะ
นะครับกระเบื้องมุงหลังคานะครับก็
ใครจะร่วมรอพระ
น่าจะมีทั้ง
ด้านซ้ายมือนี่เลยละ
จิตศรัทธาด้วยทั้งบังคับด้วยหนึ่งร้อยบาทหรือ
แต่เขียนแผ่นดวงโภคทรัพย์เขียนชื่อและนามสกุล
ราคาแผ่นเท่าไหร่นะครับ
วันเดือนปีเกิด
ราคาแผ่นเท่าไหร่ทำบุญ
เออเอา
อ่าอันนี้แล้วแต่ศรัทธา
ใครจะรอพระรอได้เลยละ
นะครับแล้วก็ ชุดสังฆทานนี่น่าจะเห็นบอกหนึ่งร้อยบาท นะครับชุดสังฆทานหนึ่งร้อยบาทผมไม่ได้มานะครับบางงานวันแรก
เออเอา
เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วมาร่วมกันเนาะมาทำบุญต่อมาก่อบุญใหญ่กันถ่ายชีวิตโคกระบือเข้าไป
อ่าพอดีผมติดภารกิจที่เชียงใหม่ นะครับไปเชียงใหม่ นะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเมื่อคืนวันนี้มาคืนวันที่สี่
อยากจะถ่ายสัก สิบตัวอยากจะถ่ายสัก สิบบาทอยากจะถ่ายสักยี่สิบบาท
เป็นคืนวันที่สี่เนี่ยก็อ่า
ไม่ต้องถ่ายทั้งตัวแล้วเนาะถ่ายกันห้าบาทสิบบาทถ่ายได้เลยเนาะ
อันนี้เพิ่งบ่นผมไปอยู่เมื่อกี้แบบแบบว่าไม่เห็นหน้าเห็นตาผม นะฮะมาถึงก็เท้าเอวใส่กันละ
ขอเรียนเชิญเลยเจ้าค่ะ
<laughs> มาถึงก็ท้าไฟไฟกันแล้วไม่เห็นผมมามาช่วยงานสามวัน
มาทำบุญต่อลงต่อบุญใหญ่กัน
นะครับ ก็วันนี้ถือเป็นงานวันที่สี่นะครับ
อ่ะมาร่วมบุญสร้างกุศลกันนะเนาะ
ก็จะมี ปิดทองฝังลูกนิมิตอยู่อีกสองวัดนะฮะ
มาทำบุญไว้มาฝากบุญไว้เลยละ
สองวัดที่ซ้ายขวาเนี่ยแล้วก็จะมีพระป่าพระป่าลอยฟ้านี่ก็มาร่วม
อ่ะ มาร่วมทำลูก ถ่ายชีวิตโคกระบือกันละอ่ะต้องข้างเลยเนาะ
นะครับ อันนี้พระภิกษุสงฆ์ที่จะมารับสังรับสังฆทาน นะครับ ต่อบุญเสริมสิริมงคลชะตาชีวิตอ่ะ
อ่ะเชิญเลยเนาะ เอาจับไว้จับไว้เอาแม่จ๋าถ่ายชีวิตโคกระบือด้านหลังนะตรงข้างเลยนะแม่
นะฮะก็ นะครับก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเห็น
มาจากห้าบาทสิบบาทถ่ายจากโคกาชาติกับหลวงพ่อ
ลูกนิมิตนะครับของอีกสองวัดที่มาร่วม ที่มาอาศัยนะฮะ มาใส่ร่วมบุญทำบุญก็หมายหมายถึงว่ามามาวัดเดียวแต่ได้ปิดสามวัด นะครับ ก็จะได้ปิดสามวัดนี้ตักบาตรพระประจำวัน
มาเลยนะแม่นะ
นะครับ ก็แลกเหรียญใส่เหรียญกัน
ใครจะถ่ายชีวิตโคกระบือก็เข้ามาเลยนะแม่
นะครับ นะก็แล้วแต่ท่านใดมีจิตศรัทธานะครับ ประจำวันไหนวันไหนนะฮะ
ใหม่เลยแม่จ๋ามาร่วมทำบุญกัน
นี่ของอีกหนึ่งวัดนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตของอีกหนึ่งวัด นะครับ ก็เก้าลูกนะครับเก้าลูกก็มีลูกเอกนะครับแล้วก็รอพระอุโบสถอีกแปดลูก นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งวัดนะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับว่าต้นพยอม นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระป่าลอยฟ้านะครับ ตอนนี้เราถึงหน้าพระอุโบสถแล้ว นะครับ ถึงหน้าพระอุโบสถ วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แต่เราทำการบันทึกเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปลง YouTube ย้อนหลังให้อีกทีหนึ่ง นะครับ นะก็คติธรรมทางความเชื่อของพระพุทธศาสนานะในการปิดทองฝังลูกนี้นี่นี่บอกพุทธสีมาบอกอาณาเขต ของวัดนะครับ วัดวาอารามที่แยกเขตพุทธสงฆ์สังฆ พุทธวาสกับสังฆวาส นะออกจากเขตเขตบ้านหรือเขตคามวาสี นะครับ อันนี้ถึงหน้าพระอุโบสถละ นะครับ ถึงหน้าพระอุโบสถละ นะครับ อันนี้พระป่าลอยฟ้านะครับ พระป่าลอยฟ้านะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ยังมี ยังมีเวลากันมาอีกอีกห้าวัน นะครับ จนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ นะครับ ก็ มีวัตถุมงคล มีมีวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ มีวัตถุ นะครับ มีมีวัตถุมงคลแจกเป็นที่ระลึกด้วยสำหรับผู้ที่มาร่วมร่วมบุญร่วมทำกุศลนะครับ
รองประธานกรรมการห้าร้อยบาท
นะฮะก็พระป่าลอยฟ้า
และคุณพี่รองประธาน
นะฮะก็ อันนี้เรายังไม่มียกช่อฟ้ายกช่อฟ้านะครับ
มาหนึ่งท่าน
นะฮะอันนี้
เออองค์พระป่าลอยฟ้าของเราจะได้
อ้าวก็ถอดรองเท้ากันแต่ปกติผมจะใส่รองเท้าเข้าไปอยู่เหมือนกัน
ประธานมีทั้งกรรมการ
นะครับก็
มีทั้งผู้ร่วมง
านนี่
ปฏิบัติตาม
อนุโมทนากันไว้นะ
ปฏิบัติตามหน่อยนะครับ
อนุ
ก็เห็นศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่ซึ่งเราเพิ่งฉลองไปนะครับเมื่อวัน
อนุโมทนาจ้ะ นะ
ที่ สิบเอ็ดธันวา
อ่ะช่วยกัน
นะครับ
ช่วยกันภาวนาให้มีประธาน
สิบเอ็ดธันวาที่ผ่านมา
นะ
นะครับก็จะมองเห็น
เออ อ่ะต่อแบงค์ต่อบุญเขาบอก
นะอันนี้ผมยังไม่ได้เดินเดินไปรอบนอกเนาะ
ต่อแบงค์ต่อบุญต่อต้นทุนต่อวาสนา อ่ะคนละแบงค์คนละใบจ้ะก่อนจะไปใกล้จะกลับทำบุญกันเสร็จสับก่อนจะกลับอย่าเพิ่งไป
นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นของวัดเกาะเกรียงเองเก้าลูก
อยากจะให้ต่อไว้
เก้าลูกก็ใช้หลัก
เหนือต่อแบงค์ต่อบุญต่อต้นทุนชีวิตสิไหม
หลักเสมาเก่า นะครับแต่ใช้ลูก
เราไปไหนมาไหนนั่งรถลงเรือ
รูปพัทธสีมา นะครับหรือลูกนิมิตที่เราเรียกกันลูกนิมิตเนี่ยครับลูกนิมิต
ไปเหนือล่องใต้ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดใกล้ไกลประเทศนอกประเทศไทยไอร์แลนด์แคนาดาเยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสเราไปได้หมดละเพราะเราเป็นคนมีบุญ
นะครับก็รอบพระอุโบสถ นะครับ นะก็ชม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอบนอกกันอีกทีหนึ่ง
เราเดินทางได้
นะครับ
รอบโลกเลย
ก็เรียนเชิญด้วยนะครับทุกท่าน
นะเรามีบุญเราไปได้หมดละ
นะครับที่จะมาร่วมงานยังมีเหลือจนถึงวันที่สี่
แรงบุญจะส่งผลให้เรา ได้เดินทางทั่วโลกเลย
นะครับสี่วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
นะ เออบุญเนี่ย
อ่าครับสวัสดีครับ
บุญเป็นที่ส่งนำพาให้เราได้ไปทั่วทุก ถิ่นฐานไปได้หมดละ บุญเป็นกำลังใจให้